เอาเลยนะ
อากิบทรงแล้วแต่ว่า
สแตนเชียร์สีชมพูเมเจอร์5 6 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8โค้ดเงียบ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เฮ1 2 3 4เฮ1 2 3 4เฮ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สีชมพูพร้อมเชียร์อ้าว เอราวัณยิ่งใหญ่สถานฟ้าตึงตึงตึงอัปสราร่ายรำงามแสงสีตึงตึงตึงสีชมพูเฉิดฉายดุจดาวดีตึงตึงตึงพวกเรานั้นจะคว้าชัยมาครองตึงตึงตึง
3 นาทีละ เอาลงนาทีหนึ่ง
ละอโอยเฮยละอ นอ เนียงอับสรสราเดวเนียงงาเตียวดาโกนมหาสมุทรให้
เริ่มเหนื่อยละ นี่แหละหนึ่ง
จุติกัดให้นา อัปสราสไรกระโอไทย
ก็เมื่อยนะอีกสุดท้าย
กระอบโอยนอเด็กปากกาลันทมทาสไร
เมื่อยอยู่
เลื่อมละอตัวไหล
อันนี้มาลงอันนี้มาลง
ลงตอนเอเหรอ
เนียงเทวีเทพเรียสามหาปราสาทเกิดตำนานโกบารเบยสไรเมืองของ
เออพอดี
เรื่อยด้วยแบบนี้
ลงตรงเอมันบอก
แมน
กูจะเหลื่อยไปกูจะเหลื่อยเลย
ตึงตึงตึง
เดี๋ยว
ตึงตึง
เดี๋ยว
ตึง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 
ก้ม โอเค
ใช่ตึงตึงตึงตึ ตึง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 
ตึงแหลกเงยเลย
เปิดตัว lead major 5 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10สีชมพูขอเล่าขานตำนานอัปสราเอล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 
เอ้า
1 2 3 4 5 6 7 8 เอ้า เชิญมาฟังเรื่องราวทุกย่างก้าว ของท่วงทำนองสีชมพูร่วมรำร่วมร้องกับตำนานที่เคยเล่ามา อัปสราเอ้า1 2 3ตำนาน1 2 3มนตา1 2 3มนตาอัปสรานับ
นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 major 5 5 6 7 8 สแตนเชียร์พร้อมเชียร์นับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1
สแตน3 4ตึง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 นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ขอเล่าถึงอัปสรา นคร ผู้ปกครองถิ่นสถานที่โอสถานนครวัด มีรูปโฉมงดงามถูกใจมัด ชายใดได้เห็นต้องตกตะลึง อันนี้
เล่าขานกล่าวว่านางชั่ว
แท้ที่จริงชายมั่วกิเลสตัณหา เพราะความสวยงดงาม
ตะการตา
ที่เล่ามานั้นคือ1 2 3 4 เอ้าอัปสรา ตึงตะลึงตึงหนึ่งตึงตะลึงตึงสองตึงตะลึงตึงสามตึงตะลึงตึงสี่ตึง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 นับ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7
8 4 2
3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 เอ้าตึงตึงเฮ่เฮ่ตึงตึงตึงเฮ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3เอ้า major 3 4ทีมเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์กองเชียร์คณะสีชมพู สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ major lead เคลียร์โซนรับเคลียร์โซนนับ
นี่คือใส่แล้ว
9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4
เริ่มเบาเลยรีเคลียร์โซนคือใส่แล้ว ใส่เซจะเป็น
เหลืองสถาบันอันทรงคุณค่า
9 8 7ก็จะขึ้น
เด่นสง่าวิชาการศาสตร์และศิลป์ เกียรติภูมิเรื่องเรื่อง
ทั่วธานิน
ใครได้ยินต่างกล่าวขานเอาชาวอาบี จังหวะเงียบ1 ถึง 8ใช่ไหม ตึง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 เชียร์กองขึ้นอ้าวรัตนบุรีสถาบันของชาวเมืองแก้ว พร้อมเผยแผ่วความรู้ดีมีพลานามัย ใฝ่คุณธรรมนำชุมชนสู่ความภูมิใจ อีสานใต้สู่อารยธรรมล้ำผู้ปัญญา รัตนบุรีเกียรติภูมิเพื่อนพ้องน้องพี่ ลูกหอสีนครเตารำรำรุชา หมู่สมยาร้อยดำนาสู่พาลันตา เรื่องนิตยาสร้างชีวิตสู่สำคัญ น้ำเงินกระจับสัญญาลักษณ์แห่งความเพียร มุ่งมั่นการเรียนกลมเกลียวกีฬาประสาน เรื่องแห่งธรรมนำแสงสว่างสร้างสรรค์ เชื่อมผสานสายใยสู่ความดี ลมใส่กลุ่มเก่าให้เงาร่มเย็นสุขใจ ดอกคูณคำให้หลับใจน้ำนำบุรี สองปัญญาพร้อมเราดุดแก้วมณี เสียบเกียรติวัตมีพร้อมใจน้องผีของชาวรอบอ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8เอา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 
6 7
พวกเราขอนำเสนอบทเพลงอันทรงคุณค่าเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบดินทรเดชบดินทรจักรีราชบดินทรแสดงมินทรเดชนบพิตรขอออนเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แดดร้อนร้อนเหมือนชินกรวันภัยมาเราไม่ต้องทำทำ เมเจอร์5 6 7 5 6 7 8สีชมพูเป็นหนึ่งไม่เป็นสองตึงตึงตึงสีชมพูไม่เป็นรองใครหน้าไหนตึงตึงตึงสีชมพูเป็นหนึ่งในดวงใจตึงตึงตึงสีชมพูจากคว้าชัยนำมาของ สู้เขา
ตึงตึงตึง
เอาชัยชนะ
ตึงตึงตึง
อย่าลดอย่าละ
ตึงตึงตึง
มานะเข้าไว
ตึงตึงตึง
อดทน
ตึงตึงตึง
มามีวินัย
ตึงตึงตึง
เอาชิงเอาชัย
ตึงตึงตึง
มาให้สีเรา ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงมาเอาลงสนาม
หาร
เอาลงสนามใหม่เพื่อนไม่ทัน
แดงช่วยเลย
โอเคเอาไหม ลงสนามเอาไหนนะ
ล
ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใคร เรามาเชียร์มาชิงมาชัยไม่มีใครหารสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนพ้องสีชมพูจะได้ความเป็นหนึ่งเหนือใคร ความเป็นหนึ่งเหนือใครเอ้าความเป็นหนึ่งเหนือใคร10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
10 9 8 7 6 5 4 3 2
ทำไมมันแน่น
เอาไหมสลับอย่าพึ่ง ใส่ทันบอ
ใส่บ่ทัน
มันหน่อย
มันหน่อยแห้ง
มันแน่นแบบ
เออมือไหน
ไม่แล้วเมื่อกี้เพื่อนนับเร็วไง เพื่อนนับ10 9 8 7 4อยู่
10
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เชียร์ทัพนักกีฬาสีชมพู ร่วมส่งแรงใจให้ถึงฝัน เสียงเชียร์พร้อมใจนั้นสำคัญ สีชมพูบุกบั่นเพื่อวันของเรา อ้าวตึงตึงตึง
เอา
นักกีฬาสีชมพูชนะเลิศ สามัคคีก่อเกิดทุกแห่งหน มานะบากบั่นและอดทน เอาชนะใจตนด้วยชัยของเรา อ้าวตึงตึงตึง ชื่อเสียงเรื่องลือระบือลือนามใครมาหยามเกียรติของเราเราเข้าสู้เลือดชมพูชมพูของเราเราเชิดชู เราจะสู้เพื่อนำเอาชัยมาตึงตึงจากเสียงเชียร์ครั้งนี้จะแปรเปลี่ยนให้เป็นพลังให้กระแก่งดุดดังพายุโหมตึงตึงเราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวามาลายเราก็ยอมตึงตึง5 6 5 8 9ลุก
ลุกขึ้นสู้
เราจะลุกขึ้นสู้ สู้ไม่กลัวตายไม่หวั่นไหวที่อยู่ข้างหน้า พายุโหมกระหน่ำแดดลมซ้ำไม่น้ำพาสู้ตายไว้ลายสีเราสีเรา
สีชมพูน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
ฮะอะไรนะ น่า
รักค่ะสีชมพูน่ารักคือคักเวลาลงเล่น สีชมพูใจเย็นๆ เวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก ชมพูจ้าตึงตึงตึงสีชมพูจ๋าตึงตึงตึงพวกเรามานับ1 2 3 4 5 6 7 8คืออัปสราลงฝ่ากายตาพญาเพลินพอใจว่าโลกเป็นเดินยางเซินจนลงสาว พอลาผู้หายางดินจนกินดาว จนว่าลืมเขาความหลังขังเก่าสาแต่กี่แล้วแม่นเอายังท่านวัด
จังงามจนย่อย
ย่อยหยาดหยาด
แต่น่าจะจันใจเจ้า และจักแม่นบุญอันใดจังใดไกลหรือไผต้อง เจ้าจังลองมาให้ยืนทาบเคียงเงา คือถือกบนต้องให้ลงไหลมั่วเมาผิดบ่ถ้าหักเจ้า หรือต้องเอาไปขึ้นฟ้าเพิ่น
ขอเวลา อ่านเอาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8อ้าวเอวเอว5 6 7 8เอวเอวเอว
เอวันเดียว
ใช่ไหม
เอออันนี้
ทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์คณะสีชมพู มนตาอัปสรานคร ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ